มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา โยนมาให้ลูกฉัน ลูกฉันแรปฝรั่งโอ้
นี่สวยที่สวย
เมียเรียมปอตะไม้ตะหมีตะแบตะหมอตะรำตะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขมรไอ้ เมียงจับปลอดิ อย่างนี้ร้องวอนวัยรุ่นดีกว่า ไปเมียงตับโปรกตับเปราะ โอ้พวกเจ้านี่มันสุดยอดกันจริงๆ
ขอบคุณพะยะค่ะ
อะไรนะ
มะม่วง อ๋อที่นัด
สุดยอด โอ้โห กล้องขออะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมั่งเถอะ
อยากทิ้งไว้ที่นี่ครับให้อาจารย์ช่วยตบ
สังคมศาสตร์
อ่ะแล้วคุณ
โรงพยาบาลประสาทครับ
ไม่ต้องบอกภาพฟ้อง
เฮ้ย ไปรอดมอย่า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 ดมไอ้บ้าเล็กอย่าดมหยุดไอ้ เอาตั้งดิโอ้ย
สดชื่นเหมือนยืนบนเนินปลวก
ไป โอ้โหปรบมือให้ตลกหลวงหน่อยแล้ว
เอางี้ดีกว่าเปลี่ยนเป็นวิชาขับร้องกันดีกว่า
เออดี
โอ้
ขับร้องใครพอจะร้องเพลงได้ไหมเพราะเพราะมี
โอ้ได้หมดอะผมอะ
ได้หมดทุกคนนะคุณได้นะ
ห้าซิงเกิล
โอ้โหคุณชอบอะไรเนี่ย
มีผมนี่แหละ
ออกไปไหน
ออกมาทำไมเนี่ย
ร้องเพลงครับ
ร้องเพลง
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเขาร้องทีละคน
เออทีละคนดิ
ไม่ได้ผมเสียงดีมากครับ
สภาพอย่างเงี้ยเสียงดี
ใช้คำว่าสภาพ
แหมแล้วแต่งตัวหน้าให้เกียรติผมตรงไหนเนี่ย เอางี้เสียงดีร้องได้จริงเหรอ
ร้องได้จริงครับ
จริงนะ
จริงครับ
ไม่ชัวร์จะร้องเพลงอะไร
ของของ อาเสรีครับ
โอ้ยจะร้องเพลงของคุณอาเสรี
ที่เป็นตำรวจนะครับ
โอ้ยคนละเสรี เสรีรุ่งสว่าง
นี่ชอบเสรีพิสุทธิ์ครับ
ไม่ใช่คนละอัน
ครับ
สว่าง เอาร้องเพลงใคร
ร้องเพลงใคร
อาเสรีลุงผมหยอกครับ
อุ้ยชื่อใหม่ลุงผมหยอก
ใช่ครับ
เอาจริงเพลงอะไรเพลงชื่ออะไร
อาคนกล่อมโลก
เออเพลงนี้ดี
เฮ้ยเพลงนี้ดีเพราะงั้นเอาให้เพราะเลยนะ
ได้ครับ
โอเคนะโอเคครับดนตรีขึ้นครับคนกล่อมโลกครับ อาจารย์วิทย์ครับ
ไม่เอาเต้นนะ
บีท่า ไม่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 อยู่นี่
นี่ได้ยินป่ะ
อย่าเล่นดีสิ เดี๋ยวเขาเอาเป็นตัวประจำหรอก
อ่ะลองเลยครับ
ครับอีกทีครับอาจารย์ครับ
กล่อมโลกเดียวได้ ให้หาย วังเวงอุ้ยเดี๋ยว
อ้าว
มัน
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ขออีกครับ
อ๋อขออีกไม่ได้
ขอคีย์ไม่ได้เขาเป็นคนต้อง
คีย์มัน
ไหมขึ้นไม่ได้อาจารย์ครับขอขออีกขออีกทีครับขึ้นขึ้นหน่อย
ร้องสูง
ผมอยากโชว์เสียงครับ
ขออีกหน่อยฮะอาจารย์อีกรอบครับ
จานวิทย์ขอหน่อยขอหน่อย
ขออีกคีย์ครับ ผมโชว์เสียงครับ
ได้เลยฮะเต็มที่
สุดยอด
ขึ้นสูงอ่ะ กล่อมโลกเดียวได้ ให้หาย วังเวง บอกดนตรีขออีกคีย์ครับ
โอ้
มัน
เคลียร์ดิเคลียร์เคลียร์
มันมันไม่ได้โชว์พลังเสียง
จาน
เออ
ครับ
วิทย์พี่วิทย์ขึ้นเลย
สูงเสียงเขาสูง
สูงสูงครับ
ครับ
สูงสูงฮะ
วิทย์ วิทย์ขอสูงสูงวิทย์
ขออีกขออีก
กล่อมโลกเดียวได้ให้หาย ขออีกครับ
ฮะอะไรนะ
ขอสูงอีกโอ้โห
โชว์ไปเลยครับ กล่อมโลกขออีกขออีกครับ
ขอ
ขอ
ขอสูงอีก
ขอเป็นคีย์เดิมครับ
โอ้ โห
โอ้โหถึงว่าพระองค์ถอดรองเท้าทำไม
มันลื่น
ทีบถนัด
ตลกตาดี
โอ้จริงเชียวเนี่ย
เมื่อกี้เหล่ไปแล้ว ลุงนี้ขอเพิ่มอีกคีย์ดีกว่า
จะได้ไม่โดน
ถือว่าดีปรบมือให้เขาลูก
ขอบคุณครับ
เอาไงถ้ามีงานมีอะไรก็ฝากทิ้งบงทิ้งเบอร์ไว้ได้นะเผื่อเขาติดต่อกันทันหัน
ไม่ได้อยู่คณะนี้ครับ <laughs> ได้อยู่ด้วยกันครับ
ครับ
เออก็ฝากเบอร์คณะเขาไว้สิมาแจมกับเขาอะ
อยู่แยกกัน
แวะมาเฉยๆครับ
บอกเบอร์เดี๋ยวบอกเบอร์ให้ฮะ
แวะมา
ดีแล้ว
เป็นภาษาจีน
เออเอาเอาแปล
อ้าว อ่าอ่ะบอกบอกบอกเข้าไป
บอกเบอร์ติดต่องานนะครับ
อืม
ครับผม
ถ้าใครอยู่ที่ประเทศจีนอยากติดต่องาน หวงฉุย ใช่ไหมไทย ให้เล่นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ
เขาไม่เล่น ไม่เอา
อ๋อก็วงเฉย
อ๋อ ผมนึกว่าจะฝากเบอร์ภาษาจีน
เออดีแล้วมีงานแล้วก็บอกกันแล้วกันนะติดต่อ
ครับผม
ครับ
มาทีหลังนะลูกฉันนะอยากจะดูตลกก็โทรไปก็รับสาย
ครับ
ได้เลยครับพระองค์
แล้วก็มาให้ความสนุกสนานอย่างนี้นะ
ได้
ครับ
เออ
ครับพระองค์
ท่านผู้นำ
ขอบใจมากขอบใจมากเออไม่มีวันนี้ไม่มีค่าตัวนะหยิบส้มไปคนละลูกลูก
ครับผม โอ้โห โอ้โห
เชิญไปไปไปนั่งกินตรงนู้น
ขอบคุณครับ
ไปไปไป อ่ะไปไปด้วยลูกโอ้ยขอบใจมาก ดีมากๆเลยแม่แต่ละคนแต่ละคนเขาก็อยากจะสร้างความสุขสร้างสีสันให้หนูนะลูกเป็นไงลูกเมื่อกี้ได้ยิ้มได้หัวเราะบ้างไหม
มุมปากเสด็จพ่อ
ขึ้นมาแค่นี้เหรอตลกตั้งสองคณะยิ้มแค่มุมปาก
นี่ มุมปากเสด็จพ่อ
โอ้ยแล้วลูกจะเอายังไงเนี่ย
คือคือผมเบื่อผมอยากออกไปข้างนอกอะเสด็จพ่อ
อย่างเงี้ยนะวัยรุ่นเนี่ยนะลูกเต้ามันเลี้ยงได้แต่ตัวแต่หัวใจโตขึ้นมาก็อยากไปนู่นไปนี่ พ่อแม่แก่ชราก็ต้องมาชะเง้อชะแงคอเป็นยีราฟดูซิว่าลูกเมื่อไหร่จะมาเยี่ยม นี่มันก็เริ่มแล้วเนี่ยปีนี้เท่าไหร่แล้วลูกปีนี้อายุเท่าไหร่
สามสิบห้าเสด็จพ่อ
ฮะ
สามสิบห้าครับ
เอาดีๆเท่าไหร่
สามสิบเสด็จพ่อ
สามสิบเลยเหรอ
สามสิบ
โอ้ก็ ตอนที่บอกกับพ่อยี่สิบห้าไม่ใช่เหรอพ่อจะได้บอกอุ้ยเข้าสู่อวัย ไปสามสิบแต่ไม่เป็นไรลูกไม่
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
แต่หนูไม่อยากเล่นกับพ่อก็ไม่เป็นไร ได้ได้ได้
เจ้าชายคงจะลืมไปค่ะ
เออไม่เป็นไรเอ้าแล้วอยากจะไปข้างนอก
อยากจะแบงค์นอกเสด็จพ่อ
แล้วจะเดินทางยังไงรถราไม่มีหรอกเขาออกไปใช้กันหมดแล้วรถ
ผมมีม้าสีหมอกของผมเสด็จพ่อ
เดี๋ยวนะพูดไปเรื่อยหรือเปล่าเนี่ยม้าสีหมอกก็เป็นม้าของขุนแผนเขา
อ๋อ
เอ่อพ่อครับพอดีเจ้าชายไปเล่นหมากรุกกับขุนแผนชนะก็เลยได้ม้าสีหมอกมา
นี่ อืม อืม
อ๋อไปแข่งหมากรุก
ไปแข่งหมากรุกกันชนะก็เลยได้ม้ามา
ใช่เสด็จพ่อ
โอ้กินม้าขุนแผนมา
กินม้าขุนแผนมา
ไอ้ม้าสีหมอกด้วยนะ
ใช่พะยะค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนอะลง
อยู่ในโรงม้าพะยะค่ะ
ไปเอาไอ้ม้าสีหมอกมาให้ลูกชายฉัน
ชิดคอยคอยนั่งอย่างเดียว มันชิดคอยแล้วก็หมอก
อ่า มานี่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แกตลกอะไรกับฉันเนี่ย บอกให้ไปเอาม้าสีหมอก
นี่แหละพะยะค่ะม้าสีหมอกพะยะค่ะ
นี่เหรอม้าสีหมอก
พะยะค่ะ
ไหนม้า เอาแล้วสีหมอก
ชัดไหมพะยะค่ะ
นี่ม้าคนแผนเลยเหรอ โอ้โหหมอกฟุ้งไปหมดเลย
ลืมบอกพระองค์
เรื่องอะไร
ม้าสีหมอกชอบให้คนขับเสภาให้ฟังพะยะค่ะ
อ๋อ
ขับสายฟ้า
เสภา
มันจะช้าดินี่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
โอ้ย
เออขับมอไซค์มอไซค์เร็วอ่ะไหม
ขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
เออ
หน่อยนึง
อยากจะขับ
อะไรขับมอไซค์
ไม่ได้เล่นอะไรเลยเอาซะหน่อย
นี่บอกตรงนะแต่งเงี้ยไม่เหมือนสีบอกอะ
เหมือนอะไร
ใส่วิกเหมือนจิ๋วจุกจิก
อีตาบ้า
กลับเสียมา
นึกว่าหนูหินตอนแรก
มีอีกไหม
อำอำเลยอย่ากักกักส่วน
มีไหม
ตีรอช็อตอยู่ เออ ครานั้นสีหมอก มาแสนรู้ ไม่ต้องรินฟังดูก็รู้ได้ เขย่าเที่ยวนี้ กลิก อยู่หรือไป
มันไม่ไปไหนหรอกเอาน้ำลายแตะไว้เฮ้ย
เฮ้ย หมาการพนัน
มาตีหมอกไปยังอ่ะ
แล้วส่งกิ๊กมาทำไมอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยข้าที่นั้น สีหมอกไม่รอช้า พักผ่อน โลงอาชาทันใด อ่ะตอนนี้นั่งละ รอลูกจะขี่ไปที่อุ้ย ไอไอ มหาเล็กบอกไอหมอกลุกก่อน
อุ้ย
ไอหมอกลุกก่อน
หมอกลุก
หมอกลุก
ลุก
ลุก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 
แต่นับแต่นับ
นั่งดีๆนั่งดีๆ เออหมาตัวผู้มานั่งอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย เอ้ยข้านั้นสีหมอกไม่รอช้าพักผ่อนยังโลงอาชาทันใด เดินทางแล้วก็ขี่ครับแม่
อะไร
ไอ้หมอกนั่งดี
ทะลึ่งตรงไหน
ๆลุกก่อน
อะไร
นั่งไม่ได้ดูเลยสะดุดอะไรบ้างเลยเอออย่า เออข้าที่นั้นสีหมอกไม่รอช้าพักผ่อนยังโลงอาชาทันใด ไอ้หมอก
มีอะไร
แกล้งกันไปเนี่ย
แกล้งอะไร
นั่งไม่ดี
ไม่ดีตรงไหน
ดูดิ
ดูอะไร
อะไรนั่นน่ะ มันไม่นี่อะไรเนี่ย
ห่างมา
ห่างเอาไว้ข้างหลังดิ เก็บให้ดีเออเก็บให้ดี
อ่าอย่างงี้
อย่างงี้
เหน็บนี่ม้วนแล้วกัน
โอ้โห
ม้วน
ไปยืนตรงนี้เดี๋ยวลูกชายฉันจะขี่
ใช่
โอเคไอตัวนี้เชื่องไหมลูก
น่าเชื่องพ่อ
อ๋อ
ผมผมสั่งประจำอะ
คุยกับมันได้ใช่ไหม
คุยกับมันคุยได้เลย
ไอ้ไอตัวนี้ใครอะ
ลูกชาย
ลูกชาย
ตีปากเลยลูกจากเมืองเรียกไอตัวนี้
เจ้าชาย
ลูกชาย อูโน่เหลาทอง
อูโน่เหลาทอง
ฉลาดป่ะ
ฉลาดเสด็จพ่อ
สั่งให้มันทำนู่นทำนี่สิลูก
ม้า
อะไร
เฮ้ยม้าพูดไม่ได้ดิม้าต้องฮี่ถามแล้วก็ฮี่อย่างเดียวดิห้ามพูดพะยะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดพะยะค่ะกับม้า
นี่ เอานู่นนู่น
นี่มันต้องอย่างนี้หนักๆนุ้ยสัตว์
เออนี่
จัด
ต้องพระองค์เลยพะยะค่ะ
เป็นม้าป่ะ
ใช่
เอาจัดใช่ทำไม พูดทำไมม้าไม่ต้องพูด ม้าพูดไม่ได้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
จะพูดทำไมอ่ะ เป็นม้าป้าเป็นสัตว์พูดไม่ได้ไม่ต้องพูดเขาถามอะไรก็ไม่ต้องพูดเข้าใจเปล่า เข้าใจไหม เอาพูดด้วยไม่พูดยิงเหรอ
เหรอ เดี๋ยวเป็นใครอ่ะ
อ่ะเป็นคน
คน
เออ
แล้วนี่เป็นอะไร
เป็นม้า
คนพูดกับม้ารู้เรื่องเหรอ
อ้าวนี่เจ้าเมืองด้วย
ก็เจ้าเมือง
ม้าร้องไง
ไม่น่าลืมไปได้ยังไงเมื่อกี้ก็เตรียมมา ม้าร้องไงจะ
ม้าร้องไง ม้ากินส้มไหม
ถามมาถามถามว่าม้าอะไร
อ๋อมาม้าม้าม้าร้องไง
เออ ม้าร้อง
ม้าอะไร
ม้าแรงวัน
มันได้อะไรไหมตี ถามอับอายเขาไปด้วย
ของเก่ามันมีก็ลองฉีกอันใหม่ก่อนถ้าไม่ได้ก็เล่นอันเก่า
เอาได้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 เออเอาไอ้ส่วนเล่นกับม้าดิ
อ่า อืมอย่ายืนยิ้มดิ นี่
มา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 ตั้งแต่เที่ยงแล้ว
นี่มาตั้งแต่สิบโมงนี่ห้าโมงกว่ามาเพิ่งออก
มามาไปเที่ยวไหม เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวลูกชายจะพาไปเที่ยว ไม่ไปเที่ยวเหรอ มากินข้าวไหม กินขนมไหม กินส้มไหม แล้วมาจะเอาอะไร ไปด้วยกันเลย ลูกชายเดี๋ยวขี่ม้าแล้วก็ไปเที่ยวจากไปจังหวัดไหนก็จัดการเอาเองนะลูก
ได้เสด็จพ่อ ได้เสด็จพ่อ
เออ
โอ้โหเฮ้ย
โอ้โหไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
เปลี่ยนเป็นไอ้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 แซกดีกว่าไหม
นี่เครื่องดีเซลปะเนี่ย
ทำไม
สั่นไอ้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  ไอ้ดีเซลแน่ๆเลย
เฮ้ย ทำไมไม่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 วางตัวไอ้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 ทาลัสซีเมียมาวะ
ก็ถามแล้วว่าตีไหวไหม
เออพี่พี่ตีมาไหวอยู่
ได้ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค
เอานะพี่
จะไปไหนลูกวันนี้จะไปไหน
ว่าจะไปเชียงใหม่เสด็จพ่อ
ไปเชียงใหม่ไปหาเพื่อน
ไปหาเพื่อน
ไปชักสีหมอกไปเชียงใหม่ ถึงเชียงใหม่ลองเรียกเพื่อนลูก
ไอ้เก๋ ก้องก้องก้องอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกเจ้าเมืองเพื่อนชื่อไอ้เก๋
เก๋
อ๋อ
ไอ้เก๋
เอาเลยเรียกเลยลูก
กล่อมโลกเดียวได้ ให้หาย วังเวง บอกดนตรีขออีกคีย์ครับโถ้
โอ
มัน
เคลียร์ดิเคลียร์เคลียร์
มันมันไม่ได้โชว์พลังเสียง
จานวิทย์
เออ
หรอก
พี่วิทย์ขึ้นเลย
สูงเสียงเขาสูง
สูงสูงครับ
ครับ
สูงสูงฮะ
วิทย์ วิทย์ขอสูงสูงวิทย์
ขออีกขออีก
กล่อมโล กขออีกขออีกครับ
ขอ
ขอสูงอีก
ขอเป็นคีย์เดิมครับ
เป็นม้าฟ้าเป็นสัตว์พูดไม่ได้ไม่ต้องพูดเขาถามอะไรก็ไม่ต้องพูดเข้าใจเปล่า เข้าใจไหม เอาพูดด้วยไม่พูดยิงเหรอ
เดี๋ยวเป็นใคร
อ่ะเป็นคน
คน
อ่า
แล้วนี่เป็นอะไร
เป็นม้า
คนพูดกับม้ารู้เรื่องเหรอ
อ้าวนี่เจ้าเมืองนะเว้ย
ก็เจ้าเมือง
ม้าร้องไง ตะโกนเรียกแก
ไอ้เก๋เปิดประตูให้ข้าหน่อยเอ้าไอ้เก๋ไม่อยู่ประตูปิด
เอ๊ะประตูปิด
มันจะไปไหนรีบไปนี่ขาสั่น
ช้างฟ้าไปเชียงราย เอ๊ะประตูปิดตลอดเลย ถึงเชียงราย อูโน่เหลาทองตะโกนตะโกนเรียกเพื่อน
ไอ้บูม เปิดประตูให้หน่อย
อ่า
ประตูปิด
เอ้าไปไหนต่อ
ไปใต้ลง
ไปใต้เลยไปเลยนราธิวาส เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมถึงเร็วจัง
มาขึ้นอุ้ยตกพอดีเลย พอดีเลยอะพอดีเลยอะ
ทำไมถึงเร็วจัง
มาขึ้นทางด่วน
มามีทางด่วนเหรอไปไกลๆหน่อย นราธิวาส ไปนราธิวาสควบอะไรอย่างไรตีไปลูกไป ไป ขาสั่น
โอ้
ทำไมฮะ
นั่งก็ไม่เต็ม
ขึ้นไปเยอะๆที่ลูกขึ้นไปเยอะๆไหวไหม
กล้ามใหญ่ไม่มีแรงแล้วเนี่ย
อ่ะลองขี่มันสิลองขี่เลย ไปขึ้นไปปึ๊บแล้วเราเล่นนะเล่นเองนะครับโอเคขึ้นไปปึ๊บ ชักมาสีหมอกไปเชียงใหม่ทันที
เบิ้มฮะเบิ้มไม่อยู่ว่าประตูปิด
ฮะ ไปไหนต่อ
ไปทางใต้
ไปทางใต้โอ้ยขี่มาไปใต้
เอ๊ะประตูปิด
โอ้ย เผลอแป๊บเดียวขี่ตอนไหนเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติครับก็ฝากละครของเราไปด้วย
ไปเลยนะ
ไปขี่ม้าก็ไปตามอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเจอปะปงปะบูลูก
ไปอีกเหรอ
ไปไปไป
ไป อันนี้ถืออันนี้ถือว่าขี่แล้วกันก่อก่อมาแล้วกันไปก่อนไปก่อน
เออ ไปลูกโชคดีนะลูกนะโชคดี นี่ไงอยู่นี่ไงลูกเออ ขายหายเหรอ
เอาทีห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาใครมาเล่นกับ ฮะเอ้า
พี่น้องเป็นคนเหนือเจ้า
น้องคนเหนือ
คนเหนือเจ้า
แต่แต่ละกา
แต่ละกา
ไอ้เขาคนเหนืออูโน่
จูบออืมมาได้จู อะไรพะยะค่ะ
อูโน่ บอในอีสานลูก
อยู่สองภาค
อ๋อสองภาคคนหนึ่งไง
คนคนใต้
ตายมากี่วัน
สามวัน
เฮ้ย
ไม่ใช่คนใต้ธรรมดา
ตายไหน
คนนคร
ก่อนที่ตำรา
นครพนม
ก่อนนั้นอีสาน
ไปโตที่นู่น
อ๋อ
แต่ว่าพ่อเป็นคนใต้พ่อเป็นมอญแม่เป็นพะห่ม
ไอ้นั่นมันหมอนมันผ้าห่ม
นั้นอากาศหนาวเปิดแอร์พ่อเลยห่มผ้าห่มให้
อ๋อคนใต้ลูก
กล่อมโลกเดียวได้ ให้หาย วังเวง บอกดนตรีขออีกคีย์ครับ
โอ้
มัน
เคลียร์ดิเคลียร์เคลียร์
มันมันไม่ได้โชว์พลังเสียง
พี่วิทย์ขึ้นเลย
เสียงเขาสูง
สูงสูงครับวิทย์
สูงสูงฮะ
วิทย์ขอสูงสูงวิทย์
ขออีกขออีก
ลำเลิกขออีกขออีกครับ
ขอ
ขอสูงอีก
ขอเป็นคีย์เดิมครับ
โอ้โห
โ
สู้ ฉันฝากไว้ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวฉันมาใหม่ฉันขอตัวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวฉันมาใหม่
เฮ้ยไอ้มหาดเล็กทำไมเจ้าชายตอนที่อยู่ในวังดูตลกสองคณะไม่เห็นขำไม่มีความสุขอย่างนี้เลยทำไมเจ้าชายเจอแม่นางคนนี้แล้วทำไมดูหน้าตามีความสุขเหลือเกินถามสิชอบเขาหรือเปล่า
เออมึงเป็นตัวดีไป
เออ
คล่องเหลือเกินนะ เออถามเลยถามเลยมา
เจ้าชาย เจ้าชาย เจ้าฮะ เออเอาแป๊บนึงเออ ไม่มีใครปิดไฟยังเปิดอยู่ ไฟยังเปิดอยู่ เออพระองค์พระเจ้าค่ะ